ชิลินนั่งเครื่องบิน bye bye ป๊าป๊า bye bye ป๊าป๊า
บ๊ายบายบ๊ายบายจูเต้น
bye bye จูเจน
แล้วก็บ๊ายบายอาชียะ
แล้วก็ bye bye ไอ้ยะ
แล้วก็อะไรอีก
bye bye ชูชี
อ่า
ท่านผู้มีเกียรติคะ ขอเรียนให้ท่านทราบว่า ท่านไม่สามารถใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดังต่อไปนี้ ในขณะกำลังนำเครื่องบินขึ้นและลง
นี่เราจะไปแล้วนะ
รวมทั้งตลอดเวลาที่กัปตันเปิดสัญญาณรัดสายเข็มขัดที่นั่งค่ะ
เราจะไปขึ้นเครื่องบินแล้ว
ชื่อ
เครื่องเล่นเทปคาสเซ็ต
ชื่อของชิลินไหม
เกมอิเล็กทรอนิกส์
อ่าซื้อของฝากด้วยนะ
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
ชื่อของขวัญ
เครื่องเล่นซีดี ดีวีดี วีซีดี
ชื่อของขวัญชิลินด้วย
เครื่องรับวิทยุและโทรทัศน์
ได้ให้ให้ให้อาชียะด้วยนะ
อุปกรณ์โทรทัศน์ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า
อ่า
และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งใช้
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วไปละไปละไปละ
บ๊ายบ
แบตเตอรี่
ไปแล้ว
และ
า
ค่ะ
ขอเรียนให้ท่านทราบว่า
ย
ท่านไม่สามารถใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดังต่อไปนี้ ตลอดการเดินทางค่ะ
ขึ้นรถ
เครื่องรับวิทยุ
ขึ้นรถแล้ว
โทรศัพท์มือถือ วอลกี้ทอล์กี้
อ่า
ของเล่นที่บังคับด้วย